สี่ รายการกีฬาแนะนำประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดี วัน กรังปรีไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ รายการศึกรถดริฟต์ชิงแชมป์ประเทศไทย ซูเปอร์คาร์ส สองพันยี่สิบสี่ รายการรถหรูซิ่งสถานฟ้า Gearing Up สองพันยี่สิบสี่ รายการไฮไลท์ทางด้านความเร็วทั้งทางบกและทางน้ำ NASCAR Cup Series สองพันยี่สิบสี่ รายการพิชิตแชมป์รถยนต์ทางเรียบ กีฬาดีมีให้ชมครบทุกรสชาติต้อง Sport One หมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง